สวัสดีครับ ช่างแจ็ค JA Air Car Service ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้เราพาชม Toyota Vios Gen 1 นะครับ ปี 2005 ลูกค้าเข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น แอร์เย็นน้อยนะครับตัวเช็คแล้วครับ ตู้แอร์รั่วแน่นอนครับ สภาพตู้แอร์ Vios Gen 1 ครับ จะเป็นแบบนี้แทบทุกคันเลยนะครับ เพราะว่า รถรุ่นนี้ไม่มีกรองแอร์เช่นเคยครับ และลูกค้าก็ยังไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับ สังเกตจากความสกปรกที่มีก็คือจะมีพวกฝุ่นใบไม้ เข้ามาภายในชุดอุปกรณ์เปลือกตู้แอร์ครับผม จุดรั่วจะอยู่ช่วงด้านล่างนี้นะครับ นี่เป็นชุดด้านหน้านะครับ เป็นคอมแอร์แล้วก็แผงคอยล์ร้อน จริงๆแล้วลูกค้าตู้รั่วอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากให้เราทำระบบให้ใหม่เลยครับ เพราะว่า น้ำมันคอม มันเหลือง มากๆครับ มันเสื่อมสภาพแล้ว แล้วก็ตัวที่ไส้ dryer ครับ ไส้ dryer ก็จะ มีความสกปรกเกาะ แล้วก็มีน้ำมันเยอะนิดนึง ตัวคอมแอร์ยังกำลังอัดดีนะครับ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้มัน firm กว่าเดิม แผงคอยล์ร้อนก็เดี๋ยวล้างภายในให้เลยนะครับ ก็คือล้างระบบภายในให้ตามท่อ แล้วก็ตามข้อต่อต่างๆ ก็จะเปลี่ยนชุด O-ring ให้ด้วยนะครับ ตู้แอร์แท้ Denso ครับ รับประกัน 1 ปี แล้วก็เปลี่ยนวาล์วแอร์แท้ไส้ dryer แอร์แท้ น็อตยึดวาล์วแอร์ครับ แล้วก็ สอนหัวเติมน้ำยา O-ring ข้อต่อท่อแอร์ทุกจุดเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ชุดกรองแอร์กับถาดรองนะครับ ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติม ล้างระบบภายในด้วย F11 ครับ ตามด้วย 141B ครับ เติมน้ำมันคอมชดเชยออย8แล้วก็น้ำยาแอร์ใช้เป็นไอเบิร์ครับผม อะไหล่เก่านะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดก็จะมีคอมแอร์ครับ ล้างเรียบร้อย แผงคอยล์ร้อน แล้วก็ชุดเปลือกตู้ครับ ล้างให้หมดเลยทุกชิ้นเลยครับ อันนี้จะเป็นจุดที่เราจะติดตั้งกรองแอร์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเจาะให้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะพอดีเลยครับผม Toyota Vios Gen 1 ปี 2005 คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะครับ R134A 470 กรัมครับผม เกินมานิดนึง ตอนนี้แรงดันนะครับ ด้าน low อยู่ประมาณ 30 นิดๆนะครับ 35 ส่วนด้าน high ก็อยู่ประมาณ 200 นิดๆครับผม ดูท่อแอร์กันบ้างครับ ตอนนี้ท่อแอร์น้ำเกาะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย เย็นฉ่ำแน่นอนครับแบบนี้ อันนี้จะเป็นตาแมวนะครับใสปิ๊ง พวกนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าทั้งคอมแอร์และทั้งแผงคอยล์ร้อนครับ ไปดูความเย็นด้านในกันครับ อันนี้เป็น ด้านในคอนโซลก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลย ความเย็นตอนนี้นะครับอยู่ที่ 8.8 องศาครับ ออกจากช่องลม แล้วก็ step การวัดก็จะเป็นพัดลมเบอร์ 3 นะครับ แล้วก็เปิดแอร์สูงสุด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Vios Gen 1 คันนี้ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ช่างแจ็ค0871098499 ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการวันนี้สวัสดีครับผม